เลิกทำได้ละ
ฉันก็แค่อยากจะหาเงินช่วยคุณ
อยากช่วยงั้นเหรอจำใส่หัวกะโหลกเธอไว้เลยนะบ้านหลังเนี้ยผมใหญ่
ภรรยาของคุณอะทำให้คุณขายหน้านะคะ
ผมชักจะไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้ละ
กล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
นี่ ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำขนมเห็นไหมเลอะเทอะเต็มบ้านหมดแล้วเนี่ย
เอาที่รักกลับมาแล้วเหรอคะ
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำเลิกทำได้ละ
แต่ว่าลูกเราใกล้คลอดแล้วนะคะ อีกอย่างค่าใช้จ่ายมันก็เยอะมาก ฉันก็แค่อยากจะหาเงินเพิ่มอะค่ะ
คุณจะบอกว่าเงินเดือนของผมไม่พอจ่ายค่าบ้านค่าเลี้ยงลูกหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าลูกเราเกิดมา มันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะ ฉันก็แค่อยากจะหาเงินช่วยคุณ เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ
<laughs> นี่ คุณคิดว่าขายขนมห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันจะพอจ่ายค่าบ้านค่าเลี้ยงลูกหรือไง เออคิดได้ก็ดีช่างงั้นก็ไม่ต้องเรียนจบสูงสูงออกมาขายขนมข้างถนนก็จบ
คุณคะ ฉันไม่ได้จะทำให้คุณโกรธเลยนะ แต่ฉันก็แค่อยากจะหาเงินช่วยคุณก็แค่นั้นเองอะ
อยากช่วยงั้นเหรองั้นก็ช่วยไปดูแลบ้านให้มันดีกว่าเดิมดีกว่าดูสิ ทั้งรกทั้งสกปรก จำใส่หัวกะโหลกเธอไว้เลยนะบ้านหลังเนี้ยผมใหญ่และผมก็เป็นคนจ่ายที่นี่ ผู้ชายอ่ะเป็นผู้นำ
เอาเค้กถ้วยหนึ่งจ้ะ
ได้เลยจ้า ยี่สิบบาทจ้าคุณลูกค้า ขอบใจมากนะจ๊ะ
เข้ามาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ คือฉันมีเรื่องจะบอกคุณอะ
ครับว่ามา
คือเมื่อเช้าอะฉันเจอภรรยาของคุณด้วยแหละ ฉันเห็นภรรยาของคุณอะ ขายของข้างทางกับพวกชาวบ้าน
ผมชักจะไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้ละ
ฉันว่าภรรยาของคุณอะทำให้คุณขายหน้านะคะ ทั้งๆที่คุณอะทำงานบริษัทใหญ่โตขนาดเนี้ยมันน่าอายมากเลยนะคุณ
ใช่ ที่คุณพูดมันก็ถูก
ถูกที่สุดเลยค่ะ
นี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
นี่คุณมาได้ไงคะ
ผมว่าผมพูดกับคุณรู้เรื่องแล้วนะว่าอย่ามาขายของอะไรแบบนี้
แต่ฉันอยากจะช่วยคุณหารายได้เสริมก็แค่นั้นเองนะ
อยากช่วยงั้นเหรอถ้าคุณอยากช่วยงั้นก็กลับบ้านไปช่วยทำงานที่บ้านนู่น คุณเลือกเอานะว่าจะเลือกร้านขนมบ้าๆนี่หรือว่าเลือกสามีอย่างผม นี่ คุณตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกสามีหรือขนมบ้านั่น
ฉันรักคุณนะคะ แต่ฉันรักลูกสาวของฉันมากกว่า ฉันอยากสร้างความมั่นคงให้กับลูกเมื่อเขาเกิดออกมา
ดูเหมือนว่าคุณจะตัดสินใจได้แล้วสินะ นี่ผมเก็บของให้คุณละ และผมจะคอยดูว่าคนอย่างคุณจะไปได้สักกี่น้ำ
นี่คุณกล้าทำกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ผมว่าคุณต่างหากนะที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เชิญออกไปได้ละ
ฮัลโหลค่ะพี่ ตอนนี้ดาไม่เหลือใครแล้วอะพร้อมเขาไล่ดาออกจากบ้านแล้ว ดาไม่เหลือใครแล้วจริงๆอะ ดาขอไปอยู่บ้านพี่ก่อนได้ไหม ขอบคุณนะคะ แม่ขอโทษนะลูก ไม่เป็นไรนะ เราอยู่กันสองคนก็ได้ ลูก วันนี้เราขายได้เยอะมากเลยนะ มีลูกค้าเยอะด้วย แม่จะมีเงินเยอะๆมาให้ลูกใช้แล้วนะ
แกต้องมาประชุมให้ได้ฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะป่วยหรือตายถ้าแกไม่มาบอสต้องโกรธแน่ๆโบนัสเดือนเนี้ยฉันต้องไม่พลาดเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า รับอะไรดีจ้า
นี่ขนมอะไรเหรอครับ ดูแล้วน่าทานจังเลย งั้นผมเอาหนึ่งชิ้นนะครับ
ได้เลยจ้า อันนี้เป็นขนมเค้กกล้วยหอมนะจ๊ะ ชิ้นละยี่สิบบาทจ้ะ นี่จ้ะ
นี่ครับยี่สิบบาท
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ
อืม ขนมนี่อร่อยมากเลยนะครับ ผมยังไม่เคยทานขนมอะไรอร่อยขนาดนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แค่คุณชมว่าอร่อย ฉันก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ครับ เออ คุณจะหาว่าผมบ้าไหมครับ พอดีผมมีแผนที่จะเปิดธุรกิจเล็กๆ ผมคิดว่าลูกค้าคงชอบขนมที่คุณทำแน่นอนเลยครับ คุณสนใจที่จะร่วมทำธุรกิจกับผมไหมครับ นี่ครับ นามบัตรของผม
จริงเหรอคะ ถ้าคุณพูดจริง ฉันก็ยินดีมากๆเลยจ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ ยังไงคุณก็เตรียมตัวทำขนมวันละ หนึ่งพัน ชิ้นได้เลยนะครับ
ลูกเราจะรวยแล้วนะ
พร้อม ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
ครับบอส
คุณตั้งใจฟังนะ ฉันมีข่าวร้ายจะมาแจ้ง วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่คุณได้ทำงานที่นี่
อะไรนะครับ
ทางเราได้มีการปรับเปลี่ยนบุคลากร และมีหลายตำแหน่งที่เราต้องตัดออก หนึ่งในนั้นคือตำแหน่งที่คุณทำอยู่
แต่บอสครับ ผมอยากทำงานที่นี่จริงๆนะครับ
คุณต้องเข้าใจเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยนะคะ อีกอย่าง พิการแบบคุณไม่มีใครอยากทำงานด้วยหรอก
แต่บอสครับ ถึงผมจะพิการ ผมก็ทำงานไหวนะครับ
ฉันเสียใจด้วยนะคะ
แต่บอสครับ บอส บอสครับ บอส เป็นเพราะแก ไอ้ขาเฮงซวย เป็นเพราะแกเลย
ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ เออเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันโทรกลับค่ะ คุณคะ จอดก่อนค่ะ พร้อม
ดา
ทำไมพร้อมถึงมาอยู่ในสภาพแบบนี้ล่ะ
ก็เมื่อสองเดือนก่อน พร้อมประสบอุบัติเหตุอ่ะ ก็เลยพิการขาเดินไม่ได้
ดาเสียใจด้วยนะ รับไว้นะ เผื่อว่าอาจจะช่วยอะไรพร้อมได้บ้าง
ขอบคุณมากนะดา ว่าแต่ดาหาเงินมาจากไหนอ่ะ
ก็มาจากธุรกิจของดานั่นแหละ
แล้วลูกของเราล่ะ
พร้อมไม่ต้องเป็นห่วงลูกหรอกนะ ตอนนี้ลูกมีทุกอย่างที่อยากได้ แล้วก็มีความสุขมากๆ ถ้าวันไหนพร้อมอยากเจอลูก พร้อมไปหาลูกได้เสมอเลยนะ
แล้วทำไมดาถึงหาเงินได้มากขนาดนั้นน่ะ
ก็อย่างที่พร้อมรู้แหละ ตอนนั้นเนี่ยดาขายขนมข้างทางตามตลาดนัดทั่วไป ตอนนั้นดายังไม่มีทุน ไม่มีกำไรอะไรเลยสักอย่าง แต่ดาดันเจอเจ้าของธุรกิจใจดีคนหนึ่ง เขาชวนดาไปร่วมลงทุนด้วย จนดาสำเร็จแล้วก็มีถึงทุกวันนี้ไงล่ะ
พร้อมขอโทษสำหรับทุกอย่าง แล้วก็เรื่องที่ผ่านมาด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปเถอะ โชคดีนะ